พี่น้องครับเราแสวงหาการทรงนำจากพระเจ้าหรือเปล่าครับหลายๆคนแสวงหาการทรงนำจากพระเจ้านะครับแต่บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้แสวงหาการทรงนำจากพระเจ้าหรอกเราแค่อยากทำตามใจตัวเองเท่านั้นแหละวันนี้เราจะมาลองพิสูจน์ใจของเราดูว่าแท้ที่จริงแล้วเรากำลังแสวงหาการทรงนำจากพระเจ้าหรือจริงๆแล้วเราแค่อยากทำตามใจตัวเอง
C G N T V.
สวัสดีครับผมวิทยาวุฒิไกรเกรียงนะครับวันนี้เราจะมีโอกาสได้ศึกษาในพระธรรมลูกาบทที่เจ็ดข้อสิบแปดถึงสามสิบห้านะครับในหัวข้อหมายสำคัญและเป้าหมายครับ
ลูกา บทที่เจ็ด ข้อสิบแปดถึงสามสิบห้า
พวกศิษย์ของยอห์นก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ยอห์นฟัง ท่านจึงเรียกศิษย์ของท่านสองคนมา แล้วใช้เขาไปหาองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อถามว่า ท่านเป็นคนที่จะมานั้นหรือ หรือว่าเราต้องรอคอยอีกคนหนึ่ง เมื่อสองคนนั้นไปหาพระองค์แล้ว เขาก็ทูลว่า ยอห์นผู้ให้บัพติศมาใช้ข้าพเจ้ามาหาท่านเพื่อถามว่า ท่านเป็นคนที่จะมานั้นหรือ หรือว่าเราต้องคอยอีกคนหนึ่ง ในเวลานั้น พระเยซูทรงรักษาคนจำนวนมากให้หายจากโรคภัยต่างๆ และพ้นจากพวกวิญญาณชั่ว และทรงรักษาคนตาบอดหลายคนให้เห็นได้ แล้วพระองค์ตรัสตอบสองคนนั้นว่า ไปบอกยอห์นในสิ่งที่ท่านได้เห็นและได้ยิน คือว่าคนตาบอดเห็นได้ คนง่อยเดินได้ คนโรคเรื้อนหายสะอาด คนหูหนวกได้ยิน คนตายเป็นขึ้นมา และพวกคนยากจนก็ได้รับฟังข่าวดี ใครไม่มีเหตุสะดุดในตัวเราคนนั้นก็เป็นสุข เมื่อผู้ส่งข่าวของยอห์นไปแล้ว พระองค์จึงตรัสกับฝูงชนถึงยอห์นว่า ท่านทั้งหลายออกไปยังถิ่นทุรกันดารเพื่อดูอะไร คงไม่ใช่ดูต้นอ้อไหวเมื่อถูกลมพัดหรอกนะ ถ้าไม่ใช่แล้วพวกท่านไปดูอะไร ไปดูคนที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าเนื้อดีหรือ นี่แน่ คนที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้างดงาม และอยู่อย่างฟุ่มเฟือยย่อมอยู่ในพระราชวัง แล้วพวกท่านออกไปดูอะไร ดูผู้เผยพระวจนะหรือ แน่ทีเดียว เราบอกว่ายอห์นเป็นยิ่งกว่าผู้เผยพระวจนะ คือท่านผู้นี้ที่พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า เราจะใช้ทูตของเรานำหน้าท่าน ผู้นั้นจะเตรียมมรรคาไว้ข้างหน้าท่าน เราบอกพวกท่านว่า ในบรรดาคนที่เกิดจากผู้หญิงนั้น ไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่ายอห์น แต่คนที่ต่ำต้อยที่สุดในแผ่นดินของพระเจ้า ก็ยังใหญ่กว่ายอห์น ทุกคนรวมทั้งบรรดาคนเก็บภาษี เมื่อได้ยินก็ยอมรับว่าพระเจ้าทรงยุติธรรม โดยเขาได้รับบัพติศมาจากยอห์นแล้ว แต่พวกฟาริสีและผู้เชี่ยวชาญบัญญัติ ไม่ยอมรับพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีต่อพวกเขา โดยเขาไม่รับบัพติศมาจากยอห์น เพราะฉะนั้นเราจะเปรียบคนในยุคนี้กับอะไรดี ก็เปรียบเหมือนเด็กๆที่นั่งอยู่กลางตลาดร้องบอกแก่กันว่า พวกฉันเป่าปี่ให้พวกเธอ แต่พวกเธอไม่เต้น พวกฉันคร่ำครวญ แต่พวกเธอไม่ร้องไห้ เพราะยอห์นผู้ให้บัพติศมาไม่ได้กินขนมปังหรือดื่มเหล้าองุ่น พวกท่านก็ว่าเขามีผีเข้าสิง ส่วนบุตรมนุษย์มาทั้งกินและดื่ม พวกท่านก็ว่านี่ไงคนตะกละ คนขี้เมา เพื่อนของพวกคนเก็บภาษีและคนบาปแต่พระปัญญาก็ได้รับการพิสูจน์ว่าถูกต้องแล้วโดยบรรดาคนที่ทำตามพระปัญญานั้น
พี่น้องที่รักครับพระคัมภีร์ตอนนี้ค่อนข้างยาวสักนิดหนึ่งพูดถึงยอห์นผู้ให้บัพติศมานะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องมีโอกาสได้อ่านพระคัมภีร์ก่อนหน้านี้ก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนที่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็พระเยซูคริสต์เรียกเขาว่าผู้ที่เตรียมมรรคาของพระเจ้าเป็นคนที่เหมือนกับเอลียานะฮะที่ลงมาเตรียมทางของพระเจ้าเนี่ยให้จิตใจของคนเนี่ยพักพร้อมที่จะรู้จักกับพระเจ้าแล้วก็ข่าวประเสริฐของพระองค์นะครับในเวลานั้นเนี่ยนะครับ ยอห์นเองก็มีความสับสนแล้วก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะภารกิจที่เขาทำในชีวิตเนี่ยมันสำเร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับท่านก็เลยให้สิทธิ์ของยอห์นเนี่ยยอห์นเองเนี่ยไปหาพระเยซูนะครับแล้วก็ถามพระเยซูว่าตกลงพระองค์ใช่พระเมสสิยาหรือเปล่านะครับผู้ที่ยอห์นรอคอยผู้ที่อิสราเอลรอคอยเพราะถ้าเกิดใช่เนี่ยครับงานของยอห์นก็สำเร็จเรียบร้อยและท่านก็จะสบายใจวางใจนะครับสามารถจากโลกนี้ไปไม่ว่าด้วย จากแบบปกติหรือว่าจากโดยการประหารซึ่งเราทราบนะฮะว่าภายหลังเนี่ยท่านก็ถูกบั่นศีรษะนะครับตัดคอโดยเฮโรดนะครับ ท่านก็จะมีความสบายใจว่างานท่านได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในพระคำของพระเจ้าก็ได้บอกไว้ในข้อยี่สิบว่าเมื่อสองคนนั้นเนี่ยไปหาพระองค์เขาก็ทูลว่ายอห์นผู้ให้บัพติศมาใช้ข้าพเจ้ามาหาท่านเพื่อถามว่าท่านเป็นคนที่จะมานั้นหรือหรือว่าเราจะต้องคอยอีกคนหนึ่งนะครับก็คือไม่แน่ใจครับว่าตกลงงานเสร็จแล้วหรือเปล่านะครับทำไมยอห์นถึงสงสัยครับเพราะว่ายอห์นได้รับการทรงนำจากพระเจ้าให้ทำภารกิจเฉพาะนั่นคือการเตรียมทางของพระเจ้าเพื่อพระเมสสิยานะครับดังนั้นเขาถึงมีความใส่ใจเรื่องนี้มากใส่ใจมากกว่าทำไมครับตัวเองจะเป็นจะตายซะอีกนะครับพี่น้องที่รักครับเวลาที่เราได้รับการทรงนำจากพระเจ้าเนี่ยภารกิจและเป้าหมายของพระเจ้าเนี่ยสำคัญกับเราจริงๆหรือเปล่าครับหรือเราสนใจแค่ว่า ทำงานกับคนนี้แล้วสบายใจทำงานกับคนนี้แล้วไม่สบายใจทำงานที่นี่ค่าตอบแทนสูงทำงานที่นี่ค่าตอบแทนต่ำเราสนใจเรื่องอะไรจริงๆเรื่องเอ่อเรื่องอื่นๆเนี่ยเราสนใจได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องได้รับการทรงนำจากพระเจ้าจริงๆพระเจ้าเรียกให้พี่น้องทำอะไรบางอย่างในชีวิตจริงๆนะครับสิ่งนั้นเนี่ยจะเป็นเป้าหมายหลัก ในชีวิตของเราเลยครับที่เราเนี่ยเอ่อเดือดเนื้อร้อนใจเสมอที่เรารู้สึกว่าเรามีข้อสงสัยว่าเรากำลังเข้าใกล้เป้าหมายแล้วหรือยัง พี่น้องต้องถามตัวเองบ่อยๆเหมือนกับที่ยอห์นได้ส่งคนไปถามพระเยซูคริสต์นะครับว่าตกลงเป้าหมายของเราสำเร็จแล้วหรือยัง ไม่เพียงเท่านั้นนะครับพระเยซูคริสต์เนี่ยก็ บอกกับเขาเป็นสิ่งที่ยอห์นสามารถเข้าใจได้นะครับพระเยซูคริสต์ตอบในข้อยี่สิบสองบอกว่าแล้วพระองค์ตอบสองคนนั้นว่า ไปบอกยอห์นในสิ่งที่ท่านได้เห็นและได้ยิน ได้เห็นก็คือตอนนั้นพระเยซูคริสต์กำลังวางมือรักษาโรคนะครับแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนอยู่นะครับแล้วได้ยินในสิ่งที่พระองค์ตรัสว่าอย่างนี้นะครับ คือว่าคนตาบอดเห็นได้ คนง่อยเดินได้คนโรคเรื้อนหายสะอาดคนหูหนวกได้ยิน คนตายเป็นขึ้นมาและพวกคนยากจนก็ได้รับฟังข่าวดี อันนี้มาจากพระธรรมเอลียานะครับก็ทำให้พวกเขารู้นะครับทันทีว่า สิ่งที่พวกเขารอคอยนั้นสำเร็จลงแล้วนะครับ พระคำของพระเจ้าเนี่ยได้ บอกกับพวกเขาว่ายอห์นสามารถวางใจและรู้ว่าการทรงนำของพระเจ้าในชีวิตของเขานั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับชีวิตของยอห์นแต่วันนี้ พระเยซูคริสต์กำลังบอกกับพวกเราแล้วก็พูดกับพวกเราด้วยว่าและพวกเราล่ะ พระเจ้านำอะไรในชีวิตพวกเรา พี่น้องที่รักครับ พระคำของพระเจ้า พระเยซูคริสต์ไม่เพียงแต่บอกสองคนนั้นที่จะไปบอกกับยอห์นนะครับพระองค์หันมาพูดกับสาวกแล้วก็คนจำนวนมากพระองค์บอกว่าทำไมครับพระองค์ยกย่องยอห์นว่าเป็นผู้ที่ทำไมครับ ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่คลอดมาจากหญิงนะครับก็คือเป็นมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะว่าเขาได้กระทำสิ่งที่พระเจ้าบัญชาจนสำเร็จและพระองค์ได้เปรียบเทียบเอาไว้น่าสนใจมากๆเลยนะครับพระคำของพระเจ้าเนี่ยได้บอกไว้ว่าในข้อที่สามสิบนะว่าตอนนั้นเนี่ยพวกฟาริสีเนี่ยแล้วก็ผู้ผู้เชี่ยวชาญผู้บัญญัตินะครับไม่ยอมรับพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีต่อพวกเขาโดยเขาไม่รับบัพติศมาจากยอห์นเห็นไหมฮะเขาไม่รับการทรงนำจากพระเจ้าทั้งๆที่พระเจ้าใช้ยอห์นมานะครับเพราะเขารู้สึกว่าทำไมครับเขาแน่กว่าคนอื่น เขาดีกว่าคนอื่นทำไมฉันต้องมาแสดงการกลับใจใหม่โดยการรับบัพติศมาจากยอห์นด้วยไอ้ยอห์นคนที่สวมชุดขนอูฐนั่นเหรอที่อยู่ถิ่นทุรกันดารน่ะเหรอแต่งตัวเหมือนคนบ้ากินจักจั่นและน้ำผึ้งป่าเฮ้ยไม่ได้เราเป็นทำไมครับผู้รากมากดีเราเป็นผู้ทรงศีลนะครับเราจะไปรับอะไรอย่างนั้นได้ยังไงแต่พี่น้องที่รักครับเขารู้อยู่แก่ใจครับว่า เมื่อเขาอ่านพระคำของพระเจ้าเขารู้ทันทีแล้วว่ายอห์นคือคนที่พระเจ้าส่งมาและ เขารู้อยู่แก่ใจว่าเขาควรไปหายอห์นและรับบัพติศมาจากยอห์นเพื่อแสดงถึงการกลับใจแต่พวกเขาไม่ได้ทำครับ หลายๆครั้งเรารู้พระคำของพระเจ้าและเรารู้พระประสงค์ของพระองค์และเราอยากให้พระองค์ทรงนำแต่เราอยากให้พระองค์ทรงนำเฉพาะปากของเรานะครับใจของเราอยากนำตัวเราเอง มีหลายคำถามครับที่เราไม่จำเป็นต้องถามพระเจ้าเลยนะครับมีคำตอบอยู่ในพระคำของพระเจ้าอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องคู่พระพร นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดถึงคนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ รู้จักบังคับตัวเองการอดทนนะซึ่งเป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์หลายๆครั้งเรามีคำถามแต่คำถามเหล่านี้มันมีคำตอบอยู่ในตัวของมันเองซึ่งเรารู้อยู่แก่ใจแต่เราพยายามอธิษฐานวิงวอนเพื่อได้คำตอบอื่นนะครับที่มันตรงใจกับเรา พี่น้องที่รักครับพระคำของพระเจ้าบอกกับเราอย่างนี้นะครับบอกว่า ก็เปรียบเหมือนเด็กๆที่นั่งอยู่กลางตลาดร้องบอกแก่กันว่าพวกฉันเป่าปี่ให้พวกเธอแต่พวกเธอไม่เต้นพวกฉันคร่ำครวญแต่พวกเธอไม่ร้องไห้นะครับพระเยซูคริสต์เปรียบว่าการเป่าปี่เป็นเหมือนกับการทรงนำของพระเจ้าเป็นเหมือนกับยอห์นที่เป็นสัญญาณเป็นหมายสำคัญนะครับเมื่อเป่าปี่ก็ต้องเต้นนะครับอันนี้เป่าปี่ในสมัยนู้นนะครับสมัยเราของคงจะเป็นแบบว่าอะไรฮะ dance dance rap rap หน่อยใช่ไหมครับถ้าเราได้ยินจังหวะปุ๊บเราก็ต้องเต้นเป็นเรื่องธรรมดานะครับหรือถ้าเกิดเราได้ยิน ทำนองโศกเศร้าเหมือนในงานศพเราก็ร้องไห้ใช่ไหมครับแต่ในพระคำของพระเจ้าบอกว่าเขากลับทำในสิ่งที่ตรงข้ามหรือสวนทางกัน ถ้าเราได้รับการทรงนำจากพระเจ้าเรารู้แต่เราไม่ทำมันก็เหมือน เด็กๆเหล่านี้นะครับที่เขาได้ยินเสียงดนตรีแต่เขาไม่เต้นเขาได้ยินเสียงคร่ำครวญแต่เขาไม่ร้องไห้ วันนี้พระเจ้านำเราแล้วนะครับหลายๆเรื่องในชีวิตถ้าพี่น้องตั้งใจฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าจริงๆและทำตาม แต่หลายๆครั้งที่เราทำเป็นไม่ยินเพราะว่าเรารู้สึกว่าการทรงนำของพระเจ้านั้นมันไม่ตรงกับความต้องการของเรา เราอยากได้การทรงนำอื่นพระเจ้าอย่าเรียกผมอย่าเรียกผมนะครับผมไม่อยากเป็นผู้รับใช้พระเจ้าอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกี่ยวข้องกับตัวผมเองนะครับ ผมอยากจะบอกว่าตอนที่พระเจ้าเรียกผมมารับใช้พระเจ้าเนี่ยผมทำเป็นเหมือนกับคนอุดหูนะครับแล้วก็ไม่ได้ยินแล้วก็บอกว่าเออผมคงเข้าใจผิดอ่ะนะครับอ่านพระคัมภีร์เจอ สองสาม ครั้งเจอ สี่ห้า ครั้งไม่หรอกมันคงไม่ใช่ผมละมันบังเอิญมากๆมันไม่ใช่แน่ๆนะครับจนกระทั่งต้องมีคน confirm แล้ว confirm อีกนะครับและจิตใจของเรารู้อยู่กับตัวครับว่าเราไม่มีสันติสุขเลยนะครับเมื่อเราไม่ตอบสนองต่อการทรงเรียกทรงนำของพระเจ้า วันนี้พระเจ้าเรียกอะไรพี่น้องครับวันนี้ผมอาจจะดื้อนะครับแล้วก็ตอบสนองกับพระเจ้าอาจจะช้าไปนิดแต่วันนี้ผมมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มารับใช้พี่น้องเพราะว่าการทรงนำของพระเจ้าเป็นคำตอบเดียวในชีวิตของเราที่เราจะต้องทำให้สำเร็จวันนี้พระเจ้าเรียกอะไรพี่น้องอยู่ครับพระเจ้ารอการตอบสนองของของพี่น้องอยู่พระเจ้าอยากให้พี่น้องกลับมาหาพระองค์อย่าเป็นเหมือนโยนานะครับที่พระเจ้าเรียกให้เขาไปประกาศที่นีนาเวแต่เขาหนีไปอีกทางหนึ่ง อย่าให้พระเจ้าต้องส่งปลามากลืนพี่น้องลงไปสามวันเลยนะครับหวังว่าเหตุการณ์เหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้นกับเรายิ่งเราดื้อกับพระเจ้ายิ่งเราไม่ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าเราจะต้องยิ่งเจอเหตุการณ์ต่างๆนานาความเดือดเนื้อร้อนใจมากระทบจิตใจของเรา เมื่อเราทำตามพระเจ้าเราจะพบสันติสุขที่แท้จริงวันนี้เราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับที่เราจะได้ค้นพบสันติสุขของพระเจ้าและเชื่อฟังของพระเจ้าด้วยหัวใจของเรา อธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าครับเราขอบคุณพระเจ้าที่ทรงมีการทรงนำ ในชีวิตของเราเป็นการเฉพาะพระองค์ทรงมีแผนการให้กับเราทั้งหลายทุกๆคน อย่างเฉพาะเจาะจงขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยเถิดพระองค์ทรงสร้างเรามาอย่างมีวัตถุประสงค์ขอให้เราตอบสนองต่อวัตถุประสงค์และการทรงเรียกของพระเจ้าอย่าให้เราปฏิเสธและทำเมินเฉยเพียงเพราะว่าเราต้องการทำตามใจตัวเราเองขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราจะเป็นเหมือนยอห์นผู้ให้บัพติศมาที่เราทำภารกิจของเราจนสำเร็จขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม CGNtvthai นะครับทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับเพื่อพระพรของพระเจ้าจะถูกส่งต่อไปยังพี่น้องมากมายที่ต้องการความจริงของพระองค์และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เสนอแนะทั้งเรื่องที่อยากให้ทำและข้อปรับปรุงนะครับเพื่อสตาฟของ cgntv จะทำให้งานของพระเจ้าเป็นพระพรกับคนไทยและคนอื่นๆทั่วโลกที่ฟังภาษาไทยได้ดียิ่งๆขึ้นครับขอพระเจ้าอวยพรครับ